สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกันหนึ่งในศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ทรงคุณค่าของไทย นั่นคือรำชาตรีบางปลา ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธา ความสามัคคี และความงดงามของชุมชนไทยในอดีต รำชาตรีบางปลา มีต้นกำเนิดมาจากตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เดิมทีเป็นการรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนในชุมชน เพื่อขอพรให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ฝนตกตามฤดูกาล และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากหมู่บ้าน
ในอดีต รำชาตรีบางปลาใช้แสดงในงานบุญ งานวัด และงานประเพณีสำคัญ เช่น งานสงกรานต์ งานทำบุญกลางบ้าน หรืองานไหว้ครู โดยจะมีการรำหน้าศาลเจ้าหรือวัด เพื่อถวายความเคารพต่อเทพยดาและครูบาอาจารย์ การแต่งกายของผู้รำจะสวมชุดไทยประยุกต์สีสันสดใส มีผ้าพาดบ่า ผ้านุ่งจีบ และเครื่องประดับศีรษะสวยงาม เพื่อแสดงถึงความอ่อนช้อยและสง่างามของศิลปะไทย
รำชาตรีบางปลาไม่เพียงแต่เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิง แต่ยังมีความหมายทางจิตใจ เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความสามัคคี และการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน ในปัจจุบันชาวบ้านและนักเรียนในพื้นที่ยังคงสืบสานรำชาตรีบางปลาไว้ มีการฝึกซ้อมและจัดแสดงในงานวัฒนธรรมต่างๆ รวมถึงถูกบรรจุในหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้และภูมิใจในรากเหง้าของตัวเอง
รำชาตรีบางปลาจึงไม่ใช่แค่การรำธรรมดา แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้คน ความเชื่อ และความงดงามของจิตวิญญาณไทย ที่ยังคงถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ หวังว่าทุกท่านจะได้เห็นคุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์รำชาตรีบางปลาให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป